ตำนานลี้ลับ ชวนเพื่อนไปเล่นน้ำมันพรายแต่เจอดี ท่านผู้ชมเคยเชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับคุณไสยหรือพวกน้ำมันพรายกันบ้างไหมครับ มีเรื่องเล่ากันว่าพวกที่ชอบเล่นของพวกนี้หลายคนก็จะได้อะไรตามที่ตัวเองต้องการอย่างเช่นการทำเสน่ห์ แต่ก็หลายคน อาจจะต้องเจอเรื่องซวยและตายไม่ดีกันทั้งนั้นหากถือของพวกนั้นไม่ได้ แต่เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าอยู่ดีไม่ว่าดี ดันพาเพื่อนตัวเองไปเจอเรื่องหลอน เพราะไปกับเพื่อนที่เล่นของไม่ดีพวกนี้ อย่างเช่นเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า ชวนเพื่อนไปเล่นน้ำมันพรายแต่เจอดี แต่ก่อนจะไปรับฟังเรื่องเล่าก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เชิญรับฟังกันได้เลยนะครับ มีเรื่องที่พ่อผมเคยเล่าให้ผมฟังตอนที่ผมเป็นเด็ก บอกเมื่อสมัยพ่อนั้นยังเป็นวัยรุ่นเขาคบหากับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเพื่อนพ่อผมนั้นเป็นพวกชอบเล่นของเขาชื่อว่าลุงยง ได้ยินมาว่าแกเป็นลูกของคนที่สืบเชื้อสายมาจากหมอมนสายเขมร ลักษณะภายนอกตัวสูงโยงกล้ามเนื้อเป็นมัดๆผิวสีทองแดงแถมทั้งตัวยังสักยันต์ต่อมีอะไรเต็มไปหมด จนสีนั้นเขียวไปทั้งตัว นอกจากจะมีมนต์คาถาแล้วก็ยังมีผู้หญิงจำนวนมากจนจำไม่หมดเพราะเงินทองหามาง่าย พ่อของผมนั้นเชื่อเอามากๆในตอนนั้นไอ้พวกเรื่องคาถาอาคมของขลังและยังเป็นแค่วัยรุ่น ก็พกของขลังนั้นเต็มไปหมด ซึ่งมันก็ไม่ได้เอามาจากไหนก็ได้มาจากเพื่อนคนนี้ทั้งนั้นเลย และลุงยงเองก็ชอบพาพ่อออกไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆโดยเฉพาะตอนที่ไปหามวลสารมาปลุกเสกเครื่องราง แกบอกว่าจากวันเดือนปีเกิดของพ่อผมพ่อผมนั้นเป็นคนที่ดวงแข็งผีสางก็เลยไม่กล้าเอาไปไหนด้วย มันก็เลยทำให้ทางมันสะดวกส่วนพ่อผมเองก็สนุกสนานไปด้วย จนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พ่อผมบอกว่าจะจำไปจนวันตาย เพราะนอกจากมันจะไม่สนุกแล้วยังเล่นเอาแกจับไข้อยู่หลายวันผมร่วงไปเป็นหย่อมๆหรือที่เขาเรียกกันว่าไข้หัวโกนนั่นแหละครับ แล้วหลังจากวันนั้นพ่อของผมก็เข็ดและกลัวไม่กล้าตามลุงยงไปไหนอีกเลย เรื่องของเรื่องก็คือตอนนั้นลุงยงได้รับออเดอร์จากลูกค้ากระเป๋าหนักรายหนึ่ง ว่าต้องการน้ำมันพรายจากผีตายโหง และพอดีตอนนั้นเมื่อเดือนก่อนที่ป่าช้าใกล้บ้านลุงยงก็มีการนำศพของหญิงสาวที่ฆ่าตัวตายเพราะคนรักนอกใจเอามาฝัง ซึ่งมันตรงกับตำราการทำน้ำมันพรายที่ว่า ต้องใช้ศพผีที่ตายร้ายและถ้าตายเพราะเหตุจากความรักก็ยิ่งดี แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดขลังที่สุด ก็ต้องเป็นศพของผีตายท้องกลม ถ้าโชคดีก็จะได้เด็กในท้องมาทำลูกกอกหรือกุมารทองได้ ลุงยงแกว่าอย่างนั้น คืนนั้นลุงยงได้ดูฤกษ์ยามก่อนจะออกจากบ้านตอนกลางคืน ลุงยงได้กำชับกับพ่อเอาไว้ว่า ให้ติดตามอยู่ไกลๆตัวลุงยงเอาไว้อย่าไปไหนไกล และถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ห้ามตกใจวิ่งเตลิดหนีเพราะในป่าช้าตอนทำพิธีปลุกผีขึ้นมา มันอาจจะทำอันตรายอะไรเรามากไม่ได้ก็จริงแต่ถ้าหากเราตกใจจนกระทั่งมีอันเป็นไปนั่นก็คือเป็นบ้าหรือไม่ก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกัน พ่อผมได้ยินแบบนั้นก็เริ่มปลอดๆขึ้นมา แต่ลุงยงก็ยังคงบอกและยืนยันว่า ก็แค่เตือนไว้เฉยๆอะแต่ไม่มีอะไรหรอกว่าแล้วลุงยงก็เอาด้ายสายสิญจน์มาคล้องข้อมือพ่อเอาไว้ คงเพื่อเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับพ่อละมั้ง พ่อผมเล่าให้ฟังว่า ลุงยงนั้นเข้าไปในป่าช้าพร้อมกับของ3อย่าง ก็คือมีดหมอขันรองน้ำมันพายและเทียน แต่ก็ไม่ได้มีข้าวสารเสกน้ำมนต์หรือว่าการล้อมวงสายสิญจน์อะไรอย่างที่เราเคยเห็นในหนังผีตลกๆแบบที่เขามีกันหรอกนะ ลุงแกบอกว่าอาคมมันอยู่ในตัวแกแล้ว พ่อผมยังจำได้ว่าแกใส่กางเกงแบบผูกเอวสีแดงสดเปลือยท่อนบนเดินไปเคี้ยวหมากยับยับ ซึ่งหมากที่ว่ามันก็เป็นหมากแบบหมากเสก แต่ผลของหมากนั้นเป็นอย่างไรพ่อผมก็จำไม่ได้แล้ว และอีกอย่างลุงยงก็ยังให้พ่อผมนั้นเตรียมกล้วยมะพร้าวและธูปอีกกำใหญ่ๆเอาไปด้วย กลางดึกคืนนั้นพ่อผมเดินตามลุงยงเข้าไปในป่าช้าด้วยความหวาดกลัว แม้จะชอบเรื่องพวกนี้ แต่การจะไปลนน้ำมันพรายกับผีจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ฟังดูน่ากลัวไม่ใช่น้อย อากาศในคืนนั้นค่อนข้างจะอบอ้าวเพราะมันเป็นช่วงหน้าร้อน แต่พอเดินเข้าไปในป่าช้าพ่อก็รู้สึกถึงความเย็น ตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงหัวแทบจะทันที เมื่อไปถึงลุงยงเพื่อนพ่อก็เริ่มบริกรรมคาถาเปิดป่าช้า ตอนนั้นเองก็มีลมพัดสู้เดียวมาอย่างแรง กระแทกร่างของทั้งสองจนเกือบจะล้ม พอลมหมดไป ลุงยงก็บอกให้พ่อเอามะพร้าวกล้วยวางเอาไว้ที่พื้นแล้วก็จุดธูปทั้งหมด พูดเสียงดังๆว่าขออนุญาตจากนายป่าช้าทั้งสอง ก็คือตากาลาและยายกาลี ว่าจะขอเข้าไปจับพลายเอามาใช้งานแล้วจะไม่รบกวนสิ่งอื่นใดอีก หลังจากนั้นก็รอจนธูปดับ ก็ถือว่าได้รับอนุญาตแล้ว แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปในป่าช้า ตรงไปยังหลุมศพที่ฝังเด็กสาวที่เป็นเป้าหมาย ตอนนั้นลุงยงก็หันกลับมาย้ำกับพ่อของผมว่า เฮ้ย มีอะไรนะเว้ยมึงอย่าวิ่งอย่าตกใจอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวอ่ะกูจัดการเอง และทั้งสองคนก็ช่วยกันขุดดินขึ้นมาจากหน้าโลง และเนื่องจากเพิ่งฝังไปได้ไม่ถึงเดือนดินมันก็เลยยังนุ่ม หลังจากนั้นพวกเขาก็งัดฝาโลงออกมา ตอนนั้นเองที่พ่อผมเล่าว่า ได้ยินเสียงเหมือนกับผู้หญิงนั้นกำลังกรีดร้องตกใจ แต่ลุงยงก็รีบท่องคาถาอะไรสักอย่างจนเสียงนั้นมันเงียบสงบไป แล้วพ่อก็ช่วยพยุงร่างนั้นลุกขึ้นมานั่ง พ่อผมก็ทำใจดีสู้เสือ พยุงศพลุกขึ้นมานั่งโดยมือที่สั่นเทา จากนั้นลุงยงแกก็เริ่มจุดเทียนอาคมที่ได้เตรียมมา จากนั้นก็ท่องคาถาต่อด้วยการยกเทียนไปหล่นที่ใต้คางของศพ ขณะนั้นเองพ่อผมก็บอกว่ามันเหมือนมีเสียงร้องไห้โฮโฮดังขึ้นมา และศพมันก็หนักอึ้งเหมือนมีใครเอาแขนมาดันแข่งสู้กับพ่อให้ศพนั้นนอนลงเหมือนเดิม เฮ้ยยงกูดันไม่ไหวแล้วว่ะ พ่อร้องบอก ลุงยงรีบวางเทียนกับขัน จากนั้นก็นำมีดหมอออกมา จิ้มไปที่กลางหน้าผากของศพ เสกคาถาอะไรสักอย่างเสียงดังลั่น สักพักร่างนั้นก็เริ่มอ่อนแรงลง ลุงยงท่องคาถาปลุกผีเพื่อให้วิญญาณผีหรือพรายเข้าไปอยู่ในน้ำมันพราย ขั้นตอนนี้เองพ่อบอกเอาไว้ว่า ได้ยินเสียงเหมือนกับคนฮือฮาทั่วทั้งป่าช้าเลย จริงๆคาถาที่ลุงยงใช้ ไม่ได้ปลุกแค่ผีที่จะเอาน้ำมันพราย แต่ได้ปลุกผีตัวอื่นขึ้นมาด้วย พื้นดินสั่นไหวสะเทือนเหมือนกับมีแผ่นดินไหว พอผมฟังถึงตอนนี้ก็อดขำไม่ได้พอนึกถึงหนังฝรั่งซอมบี้ แต่ก็โดนพ่อตะคอกกลับ เฮ้ยทำเป็นขำตอนนั้นนะเว้ยขำไม่ออกเลยแหละน่ากลัวชิบหาย พ่อผมนั้นเฝ้ามองลุงยงท่องคาถาพรางกับลนน้ำมันพรายจากเด็กสาว จนได้ปริมาณที่ต้องการ จากนั้นก็จัดการให้ศพนอนลง แล้วก็ทำการกระเทาะกะโหลกหน้าผากศพออกมา จากนั้นก็รีบปิดฝาโลงฝังกลบให้เร็วที่สุด แล้วก็รีบถือเทียนอาคมเดินนำหน้าพ่อผมไปทางทิศทางที่เป็นทางออกอย่างรวดเร็ว เฮ้ยมึงเร็วเร็วเข้า รีบออกไปก่อนที่จะโดนผีตัวอื่นมาบังตา เราอ่ะต้องเอาน้ำมันพรายพวกเนี้ยไปปลุกเสกก่อนเช้าไม่งั้นอ่ะมนต์มันจะไม่ขลัง เร็ว ไม่ต้องบอกพ่อผมก็รีบอยากจะเผ่นไปจากที่นี่อยู่แล้ว พ่อรีบเดินตามหลังลุงยงแบบเกาะติดไปเลย แต่ในระหว่างนั้นก็ต้องมาชะงักเมื่อเห็นร่างเงาดำๆวูบไปวูบมาผ่านหน้า อากาศช่วงนั้นก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆ แถมก็ยังมีเสียงฮือๆเหมือนมีคนจำนวนมากมาอยู่ใกล้ๆในบริเวณนั้น พ่อบอกว่าตอนนั้นกลัวจนก้าวขาไม่ออกแต่ลุงยงที่เดินห่างออกไปแล้วก็รีบหันมาบอกพ่อผมให้รีบวิ่งตามแกให้ทัน เฮ้ยไอ้ห่าอย่าห่างกูสิวะมึงเชื่อกูดวงมึงแข็ง ผีอ่ะมันไม่กล้าทำอะไรมึงหรอกอย่าไปกลัวมัน เออมันทำอะไรกูไม่ได้กูจริงเว้ยแต่แม่งมาทั้งเงาได้ยินทั้งเสียงแบบเนี้ยกูก็กลัวอยู่ดีหรอวะ พ่อตอบกลับไป หลังจากนั้นลุงยงก็ไม่ได้พูดอะไรอีกได้แต่คว้ามือพ่อแล้วก็พาวิ่งไปอย่างรวดเร็ว ระหว่างทางพ่อผมก็เล่าว่าเหมือนเหยียบอะไรลื่นๆนิ่มๆไปบ้าง แต่ก็ไม่กล้าก้มลงไปมอง และก็ไม่อยากจะคิดอะไร ได้แต่หลับหูหลับตาเดินตามเพื่อนไปจนแทบจะวิ่ง เวลาผ่านไป นานจนพ่อผมกับลุงยงเริ่มรู้สึกเหนื่อย แต่ก็ไปไม่ถึงทางออกสักที ทั้งที่จำได้ว่าตอนเดินเข้ามามันไม่น่าจะไกลเกิน300 เมตรด้วยซ้ำ ลุงยงหันมามองหน้าพ่อผมโดยสีหน้าที่แสดงอาการหอบนิดๆ <sighs> กูว่าผีบังตามแล้ว มึงถือเทียนนี้ไว้ก่อน พ่อผมทำท่ายื่นมือจะไปช่วยถือเทียนและขันน้ำมันพราย แต่ลุงยงก็ทำท่าตกใจและรีบยกขันหนี เฮ้ย อย่าแตะเดี๋ยวของเข้า กูบอกอ่ะให้มึงถือแค่เทียนก็ถือแค่เทียนสิวะ ลุงยงรีบจุดเทียนอาคม แล้วก็ให้พ่อผมนั้นถือเดินนำหน้า เฮ้ย เฮ้ยไปทางไหนวะ กูไปไม่ถูกแล้วเว้ย พ่อผมเริ่มบ่นโวยวายเพราะตอนนั้นสติเริ่มแตกและประสาทเสียกับเงาดำที่มันวูบไปวูบมารอบตัว ในใจก็พยายามสวดมนต์ทุกบทเท่าที่จะนึกออกได้ในเวลานั้น แต่มันก็ไม่ได้ผลเพราะสวดแบบผิดๆถูกๆอยู่ตลอด ตอนนั้นพ่อกับลุงยงเหงื่อแตกไปทั้งตัว ทั้งที่อากาศรอบตัวมันเย็นเย็นจนไปถึงกระดูก ลุงยงยังคงบอกกับพ่อซ้ำๆว่า เฮ้ยมึงไม่ต้องกลัวเว้ย เพราะมันอะทำอะไรเราไม่ได้ อย่างมากก็ทำได้แค่แกล้งแกล้งให้กลัวไม่ก็พรางตา พูดยังไม่ทันจะขาดคำ พ่อของผมก็เหลือบไปเห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังนั่งก้มหน้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับทางออกของป่าช้า พ่อก็ดีใจรีบเดินไปทางนั้นพร้อมกับบอกลุงยงว่า เฮ้ยเฮ้ย กูเห็นทางออกแล้วเว้ย มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย ลุงยงรีบคว้าแขนของพ่อไว้แล้วบอกว่า เฮ้ยอย่าไปตรงนั้นไปไม่ได้อย่าไป พ่อผมก็งงและตอบกลับไปว่า อ้าว กูเห็นทางออกแล้วไงอยู่ตรงนั้นไงเร็ว หญิงสาวที่นั่งก้มหน้าอยู่ เงยหน้าขึ้นมามองพ่อตาขวางใส่ โดยดวงตาที่แดงกล่ำจากนั้นก็ลุกขึ้นมาและเดินจำเข้ามาหาลุงยงกับพ่อ ลุงยงรู้ตัวดีว่ากำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ แกรีบคว้ามีดหมอออกมาชี้หน้าไปทางผู้หญิงคนนั้นจากนั้นก็ฟันฝ่าอากาศออกไป แล้วร่างของผู้หญิงคนนั้นก็ผงะถอยหลังแล้วก็วับหายไปต่อหน้าต่อตาพ่อ พ่อเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นแทบจะเป็นลม จากนั้นลุงยงก็พูดกับพ่อว่า มึงจำไม่ได้หรือไงวะ อีผีนั่นมันใส่เสื้อเดียวกันเลยกับไอตัวที่นอนอยู่ในโรงเมื่อกี้ มันโกรธเว้ยที่เราไปสะกดมันเอามาใช้ เราต้องรีบออกไปแล้ว ลุงยงให้พ่อเดินถือเทียนตรงไปข้างหน้า ส่วนตัวแกเองก็เอามีดหมอปักลงบนพื้นแล้วลากเป็นทางยาวพร้อมกับเดินถอยหลังไปในทางเดียวกับพ่อ พร้อมๆกับท่องคาถาปิดป่าช้าไปด้วย สักพักก็เหมือนมีปาฏิหาริย์ เมื่อเห็นทางออกจากป่าช้าอยู่เบื้องหน้า พ่อกับลุงยงรีบวิ่งออกไปในทางนั้น หลังจากนั้นลุงยงก็รีบเอาน้ำมันพรายไปปลุกเสกต่อแต่พ่อนั้นนั่งอ้วกอยู่ตลอดเวลาเพราะเครียดและกลัว พ่อผมเล่าต่อว่า หลังจากนั้นก็ไม่กล้าไปไหนกับลุงยงอีกเลย ส่วนเงินที่ได้จากการขายน้ำมันพรายขวดนั้นลุงยงก็แบ่งมาให้พ่อด้วยซึ่งถือว่าเป็นเงินที่จำนวนมากอยู่เพราะคนจ้างเขาทุ่มไม่อั้น ลุงยงแกบอกว่าถ้าคืนนั้นแกไม่ได้พาพ่อไปด้วยแกก็ไม่อาจจะได้ออกมาจากป่านั้นอีกเลย พ่อผมก็รับเงินนั้นมา แล้วก็รีบเอาเงินนั้นไปบริจาควัดทำบุญในทันที ไม่กล้าเอาไปใช้แม้แต่บาทเดียวเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเงินบาป ผมก็ถามพ่อต่อไปว่าแล้วตกลงน้ำมันพรายมันใช้ได้ผลหรือเปล่า พ่อก็เล่าว่าพ่อไม่ได้ติดตามผลแต่รู้ว่ามันเป็นมนต์สายดำ แบบเดียวกับเสน่ห์ยาแฝงนั่นแหละถ้าใครเอาไปใช้แล้วทำไม่ดีมันก็อาจจะเข้าตัวได้ ส่วนคนที่โดนเข้าไปก็อาจจะกลายเป็นบ้าไม่ก็เสียสติได้ เพราะอำนาจของมันมีมาก ผีที่ถูกสะกดเอามาใช้งานส่วนมากก็ไม่ได้เต็มใจมา โหแหมน่าเสียดายจัง ผมพูดเสร็จก็พูดกับพ่อต่อไปอีกว่า จริงนะถ้าลุงยงยังอยู่อ่ะผมอ่ะอยากจะขอน้ำมันพรายแกเอามาดีใส่น้องเนยที่ผมชอบสักหน่อย พูดยังไม่ทันจะจบพ่อก็รีบตาขวางมองใส่ผมแล้วก็พูดว่า อย่าชินุมึง มึงรู้ไหมว่ายงมันตายยังไง หลังจากวันนั้นมันก็ไปลนน้ำมันพรายอีกแต่รอบนั้นมันไปคนเดียว ญาติเห็นมันหายตัวไปหลายวันก็เลยพากันออกตามหา ตอนคนไปเจอศพมันนะตัวมันน่ะนอนหงายตาเหลือกอยู่กลางป่าช้า ตัวนี้แห้งเหลือแต่กระดูก ทั้งที่ก่อนหน้านี้คนเข้าไปตามหามัน แต่หายังไงก็หาไม่เจอ เดินผ่านไปผ่านมาก็ตั้งหลายที มึงคิดดูเอาแล้วกันว่ามันน่ะตายเพราะอะไร ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวความหลอนที่เกิดขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังกันด้วยนะครับ และหากคุณผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์หรือแชร์ความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลย และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่อๆไปของตำนานลี้ลับ สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ